ที่3ครับ ศักดิ์เทอร์โบ หนุ่ยเป๋อสุพรรณเจอกับ
ยานไม่มี
เอโอสุราษฎร์ครับอู่ช่างวัดชลบุรี
เติมเน็ตบ้างนะสัญญาณก็ไม่ดูครับแท็กเอน่าจะเป็นทางด้าน
อายุแทนพัน
อายุ
เทอร์โบ
เทอร์โบ
เลือกแท็กเอครับ เพราะฉะนั้น
ดี
ครับผมไม่ใช่ดิ
เทอร์โบยัง
เอโอ
คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับสนามที่3ครับ ในรุ่นของ 3,000 โปรครับคู่ชิงที่1ครับ
ไปนิ่งๆครับ
นี้ เทอร์โบ จากเทอร์โบหนุ่ยเป๋อสุพรรณนะครับ
โอ้โหสูสีครับสูสี
และดูเวลาครับ
8 โอ้
ร้อยครับหนุ่ยเป๋อสุพรรณอีกแล้วครับท่าน
เทอร์โบครับ รับแชมป์ไปครับเงินรางวัลก็ วันนี้นะครับต้องขอบคุณที่มาเป็นสักขีพยาน